เอาล่ะได้เวลาสอบกันแล้วนะ ฉันน่าจะตั้งใจเรียนมากกว่านี้ นี่ไฟเธอรู้คำตอบบ้างไหมอะไม่อะ ฉันต้องทำอะไรได้บ้างสินะ โอ้รู้แล้ว Yes ลมเย็นของฉันแช่แข็งครูได้ได้เวลาดูคำตอบแล้ว ว้าวฉลาดจังฉันต้องได้เอแน่นอน เฮ้ยเธอทำเสร็จยังอะเสร็จแล้ว ได้เวลาเร่งความร้อนหน่อยแล้ว เหมือนจะมีอะไรแปลกๆนะ โอ้ซ่อนโทรศัพท์เธอเร็ว หมดเวลาแล้วเอาข้อสอบมาส่งได้จ้ะ โอ้ไม่จะจามแล้วอาจิ้ว ข้อสอบฉัน ไม่ แย่แล้วให้ฉันช่วยนะ ข้างหลังนั่นทำอะไรน่ะ หนูจะยังได้คะแนนอยู่ใช่ไหมคะ เอาล่ะเริ่มสอบได้แล้วนะ โอ้โหข้อสอบดูยากสุดๆฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ย ครูไม่ได้มองอยู่ได้โอกาสละ แค่แอบดูคำตอบอย่าให้ถูกจับได้ โอ้โหพระเจ้านั่นเธอโกงหรอกเหรอ ดินวางโทรศัพท์เธอลงเดี๋ยวนี้เอามานี่เอามาวางไว้บนโต๊ะครู ได้ค่ะขอโทษค่ะครู คราวนี้ฉันจะทำไงดีล่ะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเธอโกงต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะ โอ้ครูหันหลังแล้ว โทรศัพท์ฉันวางอยู่ตรงนั้นไม่มีใครสนใจ ได้เวลาพลังแห่งดินแล้วไปเร็วต้นไม้ นั่นแหละใช่เลยจับโทรศัพท์ฉันไว้ คราวนี้เอากลับมาให้ฉัน สุดยอดแบบนั้นแหละมาเร็วมาเลยตรงกลับมาหาฉัน Yes ได้ผลด้วยล่ะฉันได้โทรศัพท์คืนมาแล้วได้เวลาหาคำตอบกัน โอ้หมดเวลาแล้วต้องซ่อนโทรศัพท์ก่อนเอาล่ะส่งข้อสอบคืนได้แล้วจ้า ปาร์ตี้นี่เยี่ยมเลยเนอะ ใช่ รู้สึกดีจริงๆเลย ฉันชอบเพลงนี้ เพลงโปรดฉันเลย โอ้ไม่นะ น้ำเลอะเสื้อฉันหมดแล้ว มันต้องเป็นคราบแน่ แล้วนี่ก็เสื้อตัวโปรดฉันด้วย กล้าดียังไง กล้าดียังไงมาทำให้เสื้อฉันเลอะ โอ้โอไม่นะ เอวาใจเย็นก่อน เธอโมโหเกินไปแล้ว ต้องหยุดเธอก่อนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันขยับไม่ได้อะเฮ้ย ฉันถูกแช่แข็งเหรอเนี่ย อิวปัญหาคลี่คลาย นาย รีบออกไปก่อนน้ำแข็งจะละลาย โอเค แก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งแล้ว และฉันว่าฉันรู้วิธีแก้ไขอีกปัญหานะ โอเค นี่คือเสื้อที่เลอะ ฉันจะเทน้ำแข็งทั้งหมดลงตรงที่หก ต้องทำให้มั่นใจว่ามันปิดรอยเลอะทั้งหมดบนผ้า โอเค เยี่ยมเลย น้ำแข็งถูกวางอยู่บนเสื้อทั้งตัวแล้ว ทีนี้ก็ถึงตาของสีย้อมผ้า ได้เวลาโรยผงลงบนน้ำแข็งแล้ว ตรงนี้นิดหน่อย และสีอื่นตรงนี้ แดง เหลือง และส้มคือสีโปรดของเธอ ทีนี้เมื่อน้ำแข็งละลายมันจะผสมเข้ากับสีย้อม ถ้าเอวาไม่โดนแช่แข็งอยู่ เธอจะต้องทำให้น้ำแข็งละลายเร็วกว่านี้แน่นอน แล้วก็เรียบร้อย น้ำแข็งหายไปแล้วแต่สียังอยู่ เยี่ยม เธอใส่สวยเลยล่ะ ถึงเวลาทำให้เธอหายแข็งแล้ว เคทเธอแช่แข็งฉันแต่ช่วยนายนั่นเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ คราบหายไปแล้ว แถมเสื้อก็สวยกว่าเดิมอีกตั้งหาก <gasps> ฉันรักมันจัง ขอบใจนะเคทด้วยความยินดีจ้ะ ชนแก้วกันหน่อย ชนแก้ว เอาล่ะ ได้เวลาวาดรูปแล้ว ติดกิ๊บเรียบร้อย และตอนนี้ฉันก็ดูน่ารักแล้ว ผมลอนนี่เข้ากับฉันจริงๆหรอ บางทีฉันควรลองอย่างอื่นดูนะ ฉันจะใช้พลังเพื่อทำให้นิ้วของฉันร้อน เยี่ยม ตรงสุดๆเลย จริงๆ ฉันว่าผมลอนดูน่ารักกว่านะ ดีจริงๆ ที่แก้ได้ง่ายๆ ด้วยพลังของฉัน แค่พันผมไว้รอบๆนิ้ว แล้วเริ่มให้ความร้อนกับพวกมัน เรียบร้อย ได้ผมลอนกลับมาแล้ว นี่แหละทางเลือกที่ถูกต้อง มีอะไรอีกนะ เครื่องประดับไง ฉันแค่ใช้พลังของตัวเอง เป็นกำไลที่สวยจริงๆ มันดูดีมาก โอเค ข้อมือพร้อมละ มีอะไรอีกนะ ต้องจับคู่กับสร้อยคอสักหน่อย ฮะ ไม่ได้ผลเหรอ ลองใหม่สิ โอ้ ครั้งนี้ก็ไม่ work เหมือนกัน เอาล่ะ นิ้วไฟจงทำงาน อ๋อไม่ได้ผลเหรอเนี่ย หงุดหงิดชะมัด ฉันต้องใจเย็นและหาสร้อยคอก่อน ไหนดูซิอะไรอยู่บนโซฟาน่ะ นั่นสายสร้อยนี่ เคทเธอนั่งทับสร้อยของฉันอยู่ เคท โอ้โทษทีไม่รู้เลยว่ามันอยู่เนี่ย เพราะงี้ถึงเรียกมันออกมาไม่ได้สินะแล้วมันก็พังแล้วด้วย โอ้ไม่อยากเชื่อเลยสร้อยเส้นโปรดของฉัน เอาสีเทียนมานะต้องโดนนี่หน่อย เดี๋ยวนะนี่ทำให้ฉันคิดอะไรออก ฉันว่าฉันซ่อมสร้อยได้นะ โอเคนี่คือสร้อยของฉันและฉันมีสีเทียนกับมีดฉันจะใช้มีดในการปอกสีเทียน ดูสีเทียนม้วนอันเล็กๆเหล่านั้นสิมันน่ารักจังเลยโอเคฉันใช้สีแดงส้มและเหลืองและเติมลงไปในจี้ทีนี้ต้องใช้ถาดอบขนมปังเข้าไปในเตาซะเจ้าสร้อยคอ ดูสิสีเทียนละลายแล้ว ทีนี้ฉันก็เพิ่มของตกแต่งสำหรับขั้นตอนสุดท้ายเข้าไปพอดีเลย โอ้ yes ฉันใส่แล้วดูดีสุดๆมันดูร้อนแรงแล้วก็เข้ากับชุดของฉัน อู้ขอดูได้ไหมไม่เธอห้ามดู ว้าวชิวๆหน่อยเอวา อีกแค่เซตเดียว เร็วเข้าเพื่อนนายทำได้แน่ เยี่ยมรู้สึกเผาผลาญสุดๆโอ้ดูเธอสิต้องทักทายสักหน่อยฮะมีคนวางดัมเบลทิ้งเอาไว้ สำหรับฉันมันยังไม่หนักแฮะ เฮ้ยเป็นไงบ้าง อยากรู้จังว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่มันเป็นน้ำแข็งฉันลื่น เสื้อฉัน เฮ้ยออกกำลังกายแบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย ขอตัวนะ จะทำยังไงกับเสื้อที่แข็งแบบนี้ดีล่ะ เยี่ยมถึงตาฉันเล่นเจ้าเครื่องนี้แล้ว ว้าวไม่ง่ายเลย ไม่แปลกใจเลยที่เธอควบคุมพลัง โอ้ไม่ ฉันก็ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวนั่นมันร้อนมากเลยนะ Oopsie ฉันว่าฉันควรไปดีกว่า